ยินดีต้อนรับสู่แนวทางการสร้างรายได้ รูปแบบใหม่เป็นระบบการทำธุรกรรมด้านการเงินที่ไร้ตัวกลาง การทำธุรกรรมด้านการเงินที่ไม่ต้องผ่านสถาบันการเงิน หรือธนาคารใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ใช้ระบบที่เรียกว่า DeFi ซึ่งทำงานบนบล็อกเชนด้วย Smart Contract ผ่านเครือข่ายเว็บ 3.0 แล้วมารวมเข้ากับระบบของ Tether Club ทำให้ก่อเกิดเป็นรายได้ขึ้นมา Tether Club เป็นโครงการสัญญาอัจฉริยะบนเครือข่ายเว็บ 3.0 ยุคใหม่ที่สร้างขึ้นบนบล็อกเชน Tether BEP-20 ซึ่งมอบโอกาสอันน่าตื่นเต้นให้กับบุคคลทั่วไปในการสร้างรายได้หลายล้านดอลลาร์ โดยใช้พลังของสัญญาอัจฉริยะและการเงินแบบกระจายอำนาจ โครงการนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับบุคคลทั่วไป ด้วยการมอบโอกาสอันเป็นเอกลักษณ์ในการรับรางวัลมากมาย ด้วยการลงทุนล่วงหน้าเพียงเล็กน้อยเพียง 5 ดอลลาร์ ด้วยการใช้ประโยชน์จากความโปร่งใสความปลอดภัย และระบบอัตโนมัติของเทคโนโลยีบล็อกเชน Tether Club จึงใช้สัญญาอัจฉริยะเพื่อให้แน่ใจว่าธุรกรรมจะราบรื่น และดำเนินการได้โดยไม่ต้องไว้วางใจ ผู้เข้าร่วมสามารถเข้าร่วมแพลตฟอร์ม และรับประโยชน์จากเครือข่ายแบบกระจายอำนาจ ที่สร้างรายได้ผ่านการผสมผสานการลงทุนส่วนบุคคล และการแนะนำสมาชิก สร้างระบบนิเวศที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนแบบไดนามิก ฟีฟ่ากำลังมองหาการลงทุนสูงถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อขยายการสตรีมและขยายฟีฟ่าสิทธิการถ่ายทอดสดทางทีวีสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปและโคปาอเมริกา ส่วนใหญ่ขายไปทั่วโลกการขยายการสตรีมเป็นข้อตกลงการถ่ายทอดสดล่าสุดที่ฟีฟ่ากำลังแสวงหาหลังจากที่ได้ยุติการเจรจากับ Apple เพื่อถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ซึ่งกำหนดให้มีการแข่งขัน 32 ทีมในปี 2025 การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งก่อน ซึ่งมีเพียง 7 ทีมนั้นสตรีมผ่านฟีฟ่า ที่นี่เป็นที่ที่กลุ่มนักลงทุนที่ขึ้นชื่อจากเมืองแมนเชสเตอร์ สหราชอาณาจักร ซึ่งรวมถึงนายเดวิดโจน นายโททัมบราวน์ นางเอมิลี่วิลสัน นางโซเฟียอีแวน นายเจมส์เทเลอร์ และนายแฮร์รี่จอห์นสัน เข้ามาระดมทุนสำหรับฟีฟ่าและทำให้ประสบความสำเร็จเช่นเคย เนื่องจากทีมผู้ก่อตั้ง Tether Club กำลังลงทุนในฟีฟ่าอย่างแข็งขัน จึงมีความเชื่อมโยงกับฟีฟ่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ นอกจากความสำเร็จที่เห็นในฟีฟ่าแล้ว พวกเขายังวางแผนที่จะสร้างชุมชนที่ยั่งยืนกับทีมของพวกเขา เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อทุกคนทั่วทั้งจักรวาล และบริจาคเงินทุกเพนนีที่ได้รับจาก Tether Club ให้กับกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ด้านฟุตบอล เพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นสำหรับผู้เล่นทั่วโลก และส่งเสริมกีฬาด้วยวิสัยทัศน์ระยะยาว และการวิจัยอย่างรอบคอบ Tether Club จึงได้ถือกำเนิดขึ้น เหตุใดจึงควรเข้ามาร่วมสร้างรายได้กับ Tether Club เพราะว่า Tether Club มอบผลประโยชน์หลากหลายประการที่แตกต่างจากโปรแกรมการตลาดพันธมิตรแบบเดิม และทำให้เป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับผู้เข้าร่วม ดังนี้ 1. ระบบกระจายอำนาจและโปร่งใส 2. การลงทุนในการเข้าร่วมต่ำ เพียง 5 ดอลลาร์ ในขณะที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้เป็นล้าน 3. ระบบอัตโนมัติของสัญญาอัจฉริยะการแจกจ่าย 100% และธุรกรรมที่รวดเร็ว 4. ได้รับรายได้ 100% ของจำนวนเงินที่เข้าร่วมจากการแนะนำโดยตรง 5. ครั้งแรกกับโปรแกรมที่มีการอัปเกรดอันดับสมาชิกให้อัตโนมัติ หรืออัปเกรดได้ด้วยตนเองมีให้ 2 ตัวเลือก 6. รายได้จากสปอนเซอร์สูง และแนวคิดพิเศษเฉพาะสำหรับการกรอกอัตโนมัติ 12 ระดับ 7. เชื่อถือได้และปลอดภัยบนเครือข่าย Binance BEP 20 พร้อมค่าธรรมเนียมก๊าซที่ต่ำที่สุด 8. รายได้จากค่าลิขสิทธิ์ไม่จำกัดรางวัลความเป็นผู้นำมหาศาล 9. เข้าถึงทั่วโลกไม่มีความเสี่ยงจากการหลอกลวง แผนปราศจากความเสี่ยง 100% 10. การสร้างรายได้แบบตลอดชีพรองรับ dApps ที่ซับซ้อน 11. การศึกษาบล็อกเชนชุมชนและเครือข่าย 12. การตระหนักรู้เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ก่อนที่จะสมัครเข้ามาสร้างรายได้กับ Tether Club คุณต้องมีกระเป๋าเงินเพื่อใช้กับเงินดิจิตอลก่อน ถ้าคุณยังไม่มีกระเป๋าเงินที่รองรับเงินดิจิตอลก็ขอแนะนำให้เข้าไปสมัครใช้กระเป๋าเงินเหล่านี้ได้ คือ 1. Trust Wallet 2. MetaMask 3. SafePal 4. Token Pocket หรือสอบถามขั้นตอนการสมัครใช้งานกระเป๋าเงินกับผู้ที่แนะนำคุณมา อันดับสมาชิกและแพ็กเกจการลงทุน การเข้ามาสร้างรายได้กับ Tether Club คุณสามารถเลือกอันดับการเป็นสมาชิกได้ด้วยตนเอง มีแพ็กเกจทั้งหมด 12 แบบ อันดับสมาชิกที่สูงขึ้น ก็จะมีรายได้ที่มากขึ้นตามตำแหน่ง การซื้อแพ็กเกจการลงทุนจะใช้เงิน USDT BEP 20 ในการสั่งซื้อแพ็กเกจการลงทุน เช่น อันดับ 1 Inter Milan อันดับ 1 นี้ลงทุนสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 5 ดอลลาร์ อันดับ 1 นี้คุณยังสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้น ด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณระบบก็จะอัปเกรดระดับสมาชิกให้คุณเองแบบอัตโนมัติ และคุณยังสามารถอัปเกรดระดับที่สูงขึ้นของตนเองได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจเองได้อีกด้วย อันดับ 2 AC Milan อันดับ 2 นี้ลงทุนสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 7.5 ดอลลาร์ อันดับ 2 นี้คุณยังสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้น ด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณระบบก็จะอัปเกรดระดับสมาชิกให้คุณเองแบบอัตโนมัติ และคุณยังสามารถอัปเกรดระดับที่สูงขึ้นของตนเองได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจเองได้อีกด้วย อันดับ 3 อาร์เซนอล อันดับ 3 นี้ลงทุนสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 15 ดอลลาร์ อันดับ 3 นี้คุณยังสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้น ด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณระบบก็จะอัปเกรดระดับสมาชิกให้คุณเองแบบอัตโนมัติ และคุณยังสามารถอัปเกรดระดับที่สูงขึ้นของตนเองได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจเองได้อีกด้วย อันดับ 4 เชลซี อันดับ 4 นี้ลงทุนสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 30 ดอลลาร์ อันดับ 4 นี้คุณยังสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้น ด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณระบบก็จะอัปเกรดระดับสมาชิกให้คุณเองแบบอัตโนมัติ และคุณยังสามารถอัปเกรดระดับที่สูงขึ้นของตนเองได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจเองได้อีกด้วย การขึ้นอันดับ 5 PSG โดยการสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 60 ดอลลาร์ คุณสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณ หรืออัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจที่สูงขึ้นได้ การขึ้นอันดับ 6 จูเวนตุส โดยการสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 120 ดอลลาร์ คุณสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณ หรืออัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจที่สูงขึ้นได้ การขึ้นอันดับ 7 แมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยการสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 240 ดอลลาร์ คุณสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณ หรืออัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจที่สูงขึ้นได้ การขึ้นอันดับ 8 ลิเวอร์พูล โดยการสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 480 ดอลลาร์ คุณสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณ หรืออัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจที่สูงขึ้นได้ การขึ้นอันดับ 9 เบเยิร์นมิวนิก โดยการสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 960 ดอลลาร์ คุณสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณ หรืออัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจที่สูงขึ้นได้ การขึ้นอันดับ 10 บาร์เซโลนา โดยการสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 1,920 ดอลลาร์ คุณสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณ หรืออัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจที่สูงขึ้นได้ การขึ้นอันดับ 11 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยการสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 3,840 ดอลลาร์ คุณสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณ หรืออัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจที่สูงขึ้นได้ การขึ้นอันดับ 12 เรอัลมาดริด โดยการสั่งซื้อแพ็กเกจจำนวนเงิน 7,680 ดอลลาร์ คุณสามารถอัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นด้วยวิธีการแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมในองค์กรของคุณ หรืออัปเกรดอันดับที่สูงขึ้นได้ด้วยวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจที่สูงขึ้นได้อีกด้วย การสมัครเข้ามาสร้างรายได้ในระบบของ Tether Club นอกจากจะเป็นการเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนฟุตบอลโลกแล้ว ยังทำให้มีรายได้ถึง 5 ช่องทางด้วยกัน คือ รายได้ช่องทางที่ 1 ได้จากการแนะนำตรงได้รับ 100% จากการแนะนำสมาชิก รายได้ช่องทางที่ 2 ได้จากการสปอนเซอร์ รายได้ช่องทางที่ 3 รายได้ระดับเทพ รายได้ช่องทางที่ 4 ค่าลิขสิทธิ์รายวันจะรับทุก 24 ชั่วโมงจากยอดรายได้รวมจากทั่วโลกสมาชิกที่อยู่ในอันดับที่ 8 ถึงอันดับที่ 12 จะมีสิทธิ์รับรายได้ในส่วนนี้ตลอดไป รายได้ช่องทางที่ 5 ได้จากรางวัลความสำเร็จในการเป็นผู้นำ
ต่อไปเรามาดูเรื่องรายได้กัน สมาชิก Tether Club มีรายได้ 5 ช่องทาง คือ รายได้ช่องทางที่ 1 รายได้จากการแนะนำตรง คุณจะได้รับ 100% เต็มของยอดเงินที่สมัครเข้าร่วม 5 ดอลลาร์ เมื่อมีผู้สมัครผ่านการแนะนำโดยตรงของคุณได้สมัครเข้าร่วมโปรแกรม ตัวอย่าง หากมีผู้สมัครเข้าร่วมโดยตรงผ่านการแนะนำของคุณ 100 คนลงทุนคนละ 5 ดอลลาร์ คุณจะได้รับ 500 ดอลลาร์ หมายความว่าคุณจะได้รับเต็มจำนวนจากการสมัครสมาชิกใหม่ คุณสามารถแนะนำสมาชิกใหม่โดยตรงได้โดยไม่มีการจำกัดจำนวน รายได้ในช่องทางที่ 2 เรียกว่ารายได้สปอนเซอร์ รายได้ในช่องทางที่ 2 นี้ จะได้มาจากที่สมาชิกในทีมของคุณ ได้ทำการอัปเกรดอันดับของตนเองตั้งแต่อันดับที่ 4 เป็นต้นไป จนถึงอันดับที่ 12 คุณก็จะรับรายได้เพิ่มอีกจำนวน 45% ของยอดที่สมาชิกมีการอัปเกรดในทุกอันดับคือตั้งแต่อันดับที่ 4 ไปจนถึงอันดับที่ 12 และได้จากสมาชิกทุกคนที่ทำการอัปเกรดตนเอง ดูตัวอย่างจากตารางในอันดับที่ 4 ตามตัวอย่างมีการแนะนำตรงมา 10 คนและ 10 คนนี้ได้อัปเกรดตนเองเป็นอันดับที่ 4 หรือเชลซี ยอดซื้อแพ็กเกจคนละ 30 ดอลลาร์ คุณก็จะได้รับรายได้รวมจาก 10 คนนี้เป็นจำนวน 135 ดอลลาร์ คุณจะรับรายได้ในข้อนี้ไปจนถึงอันดับที่ 12 จากการที่สมาชิกทำการอัปเกรดตนเอง ขอยกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างตามตาราง คือ สมาชิก 10 คนอัปเกรดตนเองขึ้นอันดับที่ 12 หรือเรียลมาดริดคนละ 7,680 ดอลลาร์ คุณจะได้รับ 34,560 ดอลลาร์ เป็นยอดรายได้ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ต่อไปมาดูรายได้ช่องทางที่ 3 เรียกว่า Divine Level Income แปลเป็นไทยว่ารายได้ระดับเทพ รายได้ในช่องทางที่ 3 นี้คุณผู้แนะนำจะได้รับ 90%จากยอดการอัปเกรดระดับสมาชิกของผู้ที่คุณแนะนำมา คือเป็นการอัปเกรดขึ้นอันดับที่ 2 และขึ้นอันดับที่ 3 ดูตัวอย่างตามตารางนี้ อันดับที่ 2 มีจำนวนสมาชิก 4 คน อัปเกรดคนละ 7.50 ดอลลาร์ รวมค่าแพ็กเกจทั้งหมด 4 คน จะได้ 30 ดอลลาร์ คุณเป็นผู้แนะนำก็จะได้รับ 90%จากยอด 30 ดอลลาร์นี้ ก็คือได้รับ 27 ดอลลาร์นั่นเอง สรุปคือรายได้ในช่องทางนี้เกิดมาจากการที่สมาชิกอัปเกรดตนเองขึ้นอันดับที่ 2 และขึ้นอันดับที่ 3 คุณก็จะได้รับ 90%จากยอดการอัปเกรดแพ็กเกจของสมาชิกแต่ละคน แต่อย่าลืมที่สำคัญ คุณจะต้องอัปเกรดตนเองให้ขึ้นอันดับสูงกว่าอันดับสมาชิกที่คุณแนะนำมาก่อนนะ ไม่เช่นนั้นรายได้นี้จะขึ้นไปหา upline ที่แนะนำคุณเข้ามา แทนที่จะเป็นรายได้ของคุณ ตามภาพนี้เป็นการสรุป รายได้ทั้ง 3 ช่องทาง เป็นลูกศรให้เห็นถึงจำนวนรายได้ที่คุณได้รับทั้งหมด 3 ช่องทางที่กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเอง จากภาพตารางนี้ เป็นการสรุปรายได้ทั้ง 3 ช่องทางที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว ในรูปแบบตาราง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้น สรุปสั้นๆ คือ ระดับที่ 1 หรือรายได้จากการแนะนำตรง ให้คุณรับรายได้ 100% ระดับที่ 2 และระดับที่ 3 หรือรายได้ระดับเทพ ให้คุณรับรายได้ 90% ระดับที่ 4 ไปจนถึงระดับที่ 12 หรือรายได้สปอนเซอร์ ให้คุณได้รับรายได้ 15% ต่อไปเป็นรายได้ที่สมาชิกทุกคนต้องการเป็นอย่างมาก นั่นคือรายได้ในช่องทางที่ 4 Daily Royalty Income หรือรายได้ค่าลิขสิทธิ์รายวัน ซึ่งจะจ่ายให้สมาชิกทุก 24 ชั่วโมงตลอดไป บางคนอาจกล่าวได้ว่านี่เป็นรายได้ตลอดชีพ มอบเป็นมรดกให้ลูกหลานรับรายได้นี้แทนได้ตลอดไป รายได้นี้จะมอบให้กับสมาชิกที่อยู่ในอันดับที่ 8 ไปจนถึงสมาชิกในอันดับที่ 12 ทุกคน โดยจะได้รับรายได้ส่วนแบ่งอันดับละ 1%และนี่ไม่ใช่สัญญาจ่าย แต่รายได้เกิดจากยอดรายได้รวมจากธุรกิจรายวันจากยอดรายได้ทั่วโลก การที่จะได้เป็นอันดับที่ 8 ไปจนถึงอันดับที่ 12 นี้ จะได้มาจากการสร้างจำนวนสมาชิกเข้ามาในชุมชน Tether Club หรือได้จากการเลือกซื้อแพ็กเกจเพื่อขึ้นอันดับนี้ได้เลย ต่อไปเป็นรายได้ในช่องทางที่ 5 Leadership Achievement Rewards หรือรางวัลความสำเร็จในการเป็นผู้นำ รางวัลความสำเร็จด้านความเป็นผู้นำ จะแจกจ่ายทุกสัปดาห์ ทุกๆ 7 วันตามปฏิทิน ตามเปอร์เซ็นต์รายวันที่ระบุจากธุรกิจรายสัปดาห์ทั้งหมด และจะแบ่งให้เท่าๆกันระหว่างผู้ประสบความสำเร็จโดยอัตโนมัติ มีขีดจำกัดสูงสุดสำหรับจำนวนรางวัลที่ผู้ประสบความสำเร็จแต่ละคนสามารถรับได้ ดังที่ระบุไว้ตามภาพ เกณฑ์ความสำเร็จ 1. ผู้เล่นระดับโลกฟีฟ่า ผู้ประสบความสำเร็จในอันดับ 10 ของตนเอง โดยมีผู้ประสบความสำเร็จในอันดับเท่ากันหรือสูงกว่า 3 ราย 2. รองเท้าทองคำยุโรป ผู้ประสบความสำเร็จในอันดับ 11 ของตนเอง โดยมีผู้ประสบความสำเร็จในอันดับเท่ากันหรือสูงกว่า 5 ราย 3. บัลลงดอร์ ผู้ประสบความสำเร็จในอันดับ 12 ของตนเอง โดยมีผู้ประสบความสำเร็จในอันดับเท่ากันหรือสูงกว่า 10 ราย การจัดวางสมาชิกที่สมัครเข้ามา ระบบจะทำการจัดวางให้เองอัตโนมัติ จัดวางจากด้านบนลงล่าง จัดวางจากด้านซ้ายไปด้านขวา คุณทำเพียงแนะนำสมาชิกให้เข้ามาในชุมชน Tether Club ระบบจะดำเนินการจัดเรียงสมาชิกให้เองอัตโนมัติ
ต่อไปเรามาทำความรู้จักเงื่อนไขสำคัญของสัญญาอัจฉริยะ เรียกชื่อเต็มคือ Decentralized Finance หรือ DeFi เป็นระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ หรือการเงินแบบกระจายอำนาจ สามารถกู้ยืมเงินฝากเงินแลกเปลี่ยนเงิน และสามารถซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลได้ด้วยตนเองตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน โดยไม่ต้องผ่านธนาคาร ไม่ต้องรออนุมัติ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแพงๆ ไม่มีเจ้าของ ไม่มีผู้ดูแลระบบ การใช้งานการมีอยู่ทั่วโลก นี่คือพลังของ DeFi ในชุมชน Tether Club เงินฝากและการถอนเงินจะต้องเป็นสกุลเงิน USDT BEP-20 จำนวนในการถอนเงินอัตโนมัติผ่านระบบ DeFi ขั้นต่ำ 5 ดอลลาร์ หักเงินอัตโนมัติจากยอดการถอนเป็นจำนวน 10%ระบบน่าเชื่อถือ โปร่งใส มีประสิทธิภาพ รวดเร็วสุดๆ มีความแตกต่าง คุณสามารถสร้างโชคลาภให้ตัวคุณเองด้วย Tether Club ห้างหุ้นส่วนและความร่วมมือใน Tether Club Tether Club ใช้ Smart Contract หรือโครงการสัญญาอัจฉริยะที่อยู่ในบล็อกเชน Tether BEP-20 Smart Contract คือ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีการดำเนินงานอัตโนมัติตามสัญญา หรือข้อกำหนดที่ระบุไว้โดยเป้าหมายของสัญญาอัจฉริยะ คือการลดการมีคนกลางของสัญญา ลดค่าใช้จ่ายของคนกลาง เพิ่มความโปร่งใส และลดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นโดยการทำงานผ่านบล็อกเชน และทำงานผ่านเครือข่ายเว็บ 3.0 ที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ เว็บ 3.0 คือระบบอินเทอร์เน็ตที่ให้ผู้ใช้เป็นเจ้าของข้อมูล และได้รับผลตอบแทนจากการสร้างเนื้อหา และมีส่วนร่วมในระบบนิเวศ เพิ่มความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือของข้อมูล Tether Club มีความรวดเร็วและน่าสนใจจึงได้รับความร่วมมือกับบริษัทในกลุ่ม Fortune 500 กลุ่ม Fortune 500 เป็นรายชื่อประจำปีของบริษัทที่ใหญ่ที่สุด 500 แห่งในสหรัฐอเมริกา โดยจัดอันดับตามรายได้รวมในปีงบประมาณนั้นๆ รายชื่อดังกล่าวได้รับการรวบรวมและเผยแพร่โดยนิตยสาร Fortune การได้อยู่ในรายชื่อ Fortune 500 ถือเป็นเรื่องที่มีเกียรติ โดยบริษัทที่อยู่ในรายชื่อนี้ถือเป็นบริษัทที่มีคุณภาพสูง Fortune 500 ได้จัดทำรายชื่อบริษัทชั้นนำมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2498 สิ่งที่ทำให้ Tether Club เป็นไปได้เพราะ 1. การบูรณาการบล็อกเชน 2. ผู้ให้บริการสภาพคล่อง 3. ใช้โปรเจกต์ DeFi 4. มีพันธมิตรด้านชุมชนหรือที่ปรึกษา 5. การจัดการคลังขององค์กร 6. มีนักลงทุนหรือ VC 7. ความร่วมมือในระบบนิเวศสกุลเงินดิจิทัล หนทางข้างหน้าของ Tether Club ขึ้นอยู่กับแนวโน้มทิศทางในการใช้งานบล็อกเชน เป้าหมายโครงร่างและกลยุทธ์สำคัญที่ Tether Club จะมุ่งเน้น คือ 1. การรักษาความปลอดภัยและการปฏิบัติตามที่เพิ่มขึ้น 2. การขยายการทำงานร่วมกันแบบข้ามสายโซ่ 3. มุ่งเน้นไปที่การขยาย DeFi และการทำฟาร์มผลผลิต 4. ประสบการณ์ผู้ใช้ที่ได้รับการปรับปรุงและการศึกษาบล็อกเชน 5. บล็อกเชนที่มีประสิทธิภาพและเหรียญที่มีเสถียรภาพ 6. การบูรณาการ NFT และการเล่นเกม 7. ความยั่งยืนและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 8. การขยายตัวทั่วโลกและกลยุทธ์ด้านกฎระเบียบ ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการสมัครเข้ามาสร้างรายได้กับ Tether Club จะต้องทำตามขั้นตอน ดังต่อไปนี้ คือ 1. ตั้งค่ากระเป๋าเงิน BSC Web 3 คุณจะต้องมีกระเป๋าเงิน Binance Smart Chain BSC Web 3 เช่น Trust Wallet MetaMask SafePal หรือ Token Pocket เป็นต้น 2. เติมเงินในกระเป๋าเงินของคุณ ตรวจสอบให้แน่ใจว่ากระเป๋าเงินของคุณมีเงินสกุล USDT BEP 20 มียอดเงินเพียงพอในการสั่งซื้อแพ็กเกจตามอันดับสมาชิกที่คุณต้องการเพื่อใช้ซื้อแพ็กเกจนั้น และเงินสกุล BNB เพื่อครอบคลุมค่าธรรมเนียมก๊าซ คุณสามารถซื้อหรือโอน USDT BEP 20 จาก Binance หรือการแลกเปลี่ยนอื่น ๆ ได้ 3. เชื่อมต่อกระเป๋าเงินของคุณ ไปที่แอปของ Tether Club แล้ววางลิงก์แนะนำเชื่อมต่อกระเป๋าเงินของคุณกับแพลตฟอร์ม 4. ลงทะเบียน คลิกที่ ลงทะเบียน และชำระเงินจากกระเป๋าเงินของคุณบัญชีของคุณจะเปิดโดยอัตโนมัติ เมื่อดำเนินการชำระเงินแล้วให้รออยู่ในหน้าจอจนกว่าบัญชีของคุณจะเปิดขึ้น 5. รับลิงก์แนะนำ เมื่อคุณตั้งค่าเสร็จแล้วให้คัดลอกลิงก์แนะนำสมาชิกใหม่ของคุณ และเริ่มแชร์เพื่อเชิญผู้อื่นเข้ามาเป็นสมาชิกในทีมของคุณ 6. เข้าสู่ระบบโปรไฟล์ของคุณ หากต้องการเข้าถึงโปรไฟล์ของคุณในภายหลังให้วางลิงก์แนะนำของคุณลงใน dApp อีกครั้งแตะไอคอนเมนู 3 เส้น แล้วคลิก ลงชื่อเข้าใช้ คลิก ลงชื่อเข้าใช้ อีกครั้งเพื่อเข้าถึงบัญชีของคุณ คุณพร้อมที่จะใช้งานและสำรวจ Tether Club และสัมผัสประสบการณ์ความสำเร็จได้แล้ว หากคุณยังไม่เข้าใจในขั้นตอนการสมัครเป็นสมาชิกนี้ โปรดติดต่อขอความช่วยเหลือจาก upline หรือผู้แนะนำคุณมา Tether Club เป็นช่องทางการสร้างรายได้ในยุคใหม่ สมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมทีมและเติบโตไปพร้อมกันในชุมชน Tether Club เพราะนี่คือโปรแกรมที่เติบโตรวดเร็วที่สุดในจักรวาล รีบติดต่อสอบถามและทำความเข้าใจในการสร้างรายได้รูปแบบใหม่กับผู้ที่แนะนำคุณมา ขอขอบคุณ